สูงขึ้นไปบนเทือกเขาภูพาน มีถ้ำหินเหล็ก ดินแดนถิ่นธรรมพระธุดงค์กรรมฐาน วิหารพระมงคลมุจลิน พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารพระอาจารย์วันอุตตโม เป็นพระเถราจารย์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน หนึ่งในศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ พร้อมด้วยสังเวชนียสถานสี่ตำบล เป็นการสร้างจำลองสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนา และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากสถานที่จริงในประเทศเนปาลและอินเดีย โดยมีพระราชวชิรโสพล หลวงปู่หลอนาถกโร พระผู้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบสานปฏิปทาพระป่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สืบเนื่องในยุคปัจจุบัน แห่งอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม วัดถ้ำพวง
หลวงปู่จะอบรมหมู่พระสงฆ์ อบรมปฏิปทาเกี่ยวกับธรรมเกี่ยวกับวินัย เกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติตามที่หลวงปู่ได้สืบทอดสืบต่อ จากพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่มั่นไว้อย่างนั้นเถอะ ที่จริงหลวงปู่เราเนี่ยเป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่มั่นนะ ในช่วงระยะหลวงปู่อยู่พักอยู่จำพรรษาบ้านหนองผือ หลวงปู่วันได้เป็นอุปถากหลวงปู่มั่นห้าปี จนกว่าหลวงปู่มั่นมรณภาพ เพราะนั้นจึงถือว่า ปฏิปทา ข้อวัดปฏิบัติก็สืบทอดสืบต่อมาจากหลวงปู่มั่นเป็นต้นมา ทำไมหลวงปู่ถึงให้ใส่ชื่อว่าวัดอภัยดำรงธรรม เพราะว่าอภัยหมายความเป็นการอภัยให้แก่กันและกัน ตลอดถึงมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานไม่มีการทำร้ายสังหารชีวิตซึ่งกันและกัน เรียกว่าอภัยให้แก่กันและกัน ดำรงธรรมก็คือดำรงอยู่ในตามธรรมตามวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าวัดอภัยดำรงธรรม ทีนี้ในพรรษานั้นหลวงปู่พาคณะสงฆ์ธุดงควัตรตามปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ้าว่าเป็นวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำ หลวงปู่จะนำพาคณะสงฆ์และพี่น้องญาติโยมผู้มารักษาศีลปฏิบัติธรรม ถือเนสสิกัน ทั้งคืนว่าอย่างนั้นเถอะ หลวงปู่ก็พอไหว้พระสวดมนต์ตอนเย็นเสร็จแล้ว หลวงปู่ก็ขึ้นธรรมาสน์แสดงธรรม หลวงปู่ขึ้นธรรมาสน์ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีสี่ หลวงปู่จึงค่อยลงจากธรรมาสน์แล้วก็นำไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไป อืมอันนี้เป็นประเพณีปฏิปทาของหลวงปู่ที่กระทำกันมา ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นวันธรรมดาสี่ค่ำสิบสองค่ำหลวงปู่จะอบรมหมู่พระสงฆ์เกี่ยวกับธรรมเกี่ยวกับวินัยข้อวัดปฏิบัติตามที่หลวงปู่ได้สืบทอดสืบต่อ จากพระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่มั่นไว้อย่างนั้นเถอะ ที่จริงหลวงปู่เราเนี่ยเป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่มั่นนะ ในช่วงระยะหลวงปู่อยู่พักอยู่จำพรรษาบ้านหนองผือ หลวงปู่วันได้เป็นอุปถากหลวงปู่มั่นห้าปี จนกว่าหลวงปู่มั่นมรณภาพ เพราะนั้นจึงถือว่า ปฏิปทา ข้อวัดปฏิบัติก็สืบทอดสืบต่อมาจากหลวงปู่มั่นเป็นต้นมา ก็ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่หลวงปู่วันอุตตโมได้ย้ายมาจากสำนักวัดพุทธารามบ้านคำตนาพื้นที่อำเภอสว่างแดนดิน ที่มาอยู่วัดอภัยดำรงธรรมช่วงระยะใกล้จะเข้าพรรษาพอดี หลวงปู่ก็ได้เดินทางมาจากวัดคามวาสี ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่วันอุตตโม ช่วงนั้นหลวงปู่ยังเป็นสามเณรอยู่ บวชสามเณรได้ประมาณสองพรรษาแล้ว ที่หลวงปู่ก็เมตตาอนุเคราะห์อนุญาตให้อยู่จำพรรษาด้วย สำหรับปีนั้นถือว่าเป็นพรรษาแรกที่มาอยู่วัดอภัยดำรงธรรม ทีนี้จากนั้นหลวงปู่ก็ปฏิบัติตามนี้มาโดยตลอด ตั้งแต่ศูนย์สี่จนมาถึงสองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงปู่ก็มาคำนึงถึงถ้ำพวง ถ้ำพวงนี้เป็นสถานที่ครูบาอาจารย์หลายท่านหลายองค์มาปฏิบัติก่อนหน้านั้น เป็นต้นว่าปู่มั่นปู่เสาปู่สิงห์ปู่มหาปิ่น ปู่ขาวปู่ฟั่นว่าอย่างนั้นเถอะ มีครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญมาปฏิบัติอยู่ที่นี่ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ก็เลยอยากจะเล่าสิ่งที่มีความ อัศจรรย์ขึ้นมาช่วงหนึ่งช่วงระยะปู่มั่นมาปฏิบัติธรรม เวลาจิตของท่านเข้าสู่สมาธิท่านจะสัมผัสเรื่องหลวงปู่พระนรสี ปู่พระนรสีที่เป็นพระอรหันต์ธุดงค์มาจากประเทศอินเดีย มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี้ท่านก็ปรินิพพานอยู่ที่นี้ หลวงปู่มั่นจึงเตือนลูกหลานว่าบริเวณถ้ำพวงนี้มีพระอรหันต์มาปรินิพพาน ลูกหลานผ่านเข้ามาในบริเวณใกล้เคียงให้แสดงความเคารพคารวะ อืม อันนี้ก็สืบทอดสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยนั้น ที่ในเมื่อหลวงปู่วันมาจำพรรษาอยู่วัดอภัยดำรงธรรมข้างล่างเนี่ย ก็คิดถึงบริเวณถ้ำพวงแห่งนี้ หนึ่งเป็นสถานที่เป็นสัปปายะครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่มาปฏิบัติหลายองค์ และสองเป็นสถานที่มีบรรยากาศที่สดชื่นสวยงาม ปฏิปทาของหลวงปู่ก็อยากจะเข้ามาพัฒนาในสถานที่แห่งนี้ เพื่อ เป็นจุดบำเพ็ญกุศลของบรรดาลูกหลานทั้งใกล้และไกล จากนั้นพอถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงปู่ก็ประชุมชาว ตำบลสมัยนั้นจะเป็นตำบลนะยังไม่เป็นกิ่งไม่เป็นอำเภอว่าอย่างนั้นอำเภอส่องดาวเนี่ยเป็นตำบลเรียกว่าตำบลส่องดาว ก็ประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันว่าหลวงปู่จะนำพาพวกเราชาวบ้านทั้งหลายทั้งปวง ช่วยทำถนนขึ้นมา ระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรทีนี้ชาวบ้านทั้งหลายก็ให้การตอบสนองเป็นอย่างดีว่าอย่างนั้นเถอะ ที่จริงเรื่องนี้น่าอัศจรรย์นะ การที่มาทำถนนนี่ ไม่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์ แล้วก็ไม่มีกล้องที่จะต้องส่องกล้องสารเว ให้สารเวไปข้างหน้าป้ายต้นไม้ไปเรื่อยๆชาวบ้านก็ขุดจอบขุดเสียมไปตามตามหลังว่าอย่างนั้นเถอะ ทำไปเรื่อยๆแต่ละหมู่บ้านนี้ตำบลส่องดาวมี ยี่สิบสามสิบ หมู่บ้านนี่ก็มารวมตัวกัน ตื่นเช้ามาแบกจอบแบกเสียมพายกระติกข้าวของใครของมัน มุ่งหน้ามาทำถนน ระยะทางก็ประมาณห้ากิโลสิบกิโลยี่สิบกิโล ช่วงนี้หมู่บ้านนั้นช่วงนั้นหมู่บ้านนั้นเป็นระยะระยะ แต่ละครอบครัวก็แบ่งกันบางทีก็พ่อก็มาวันใหม่ก็แม่ก็มาวันต่อไปก็ลูกก็มาอย่างนี้นะ ใครๆก็อยากมาทำถนนขึ้นถ้ำพวงช่วยหลวงปู่วัน ทำไปเรื่อยๆว่าอย่างนั้นเถิดแต่ละวันแต่ละวันจะมีคนมาช่วยเยอะแยะมากมาย มาด้วยศรัทธาบารมีของลูกของหลาน โดยไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นว่าอย่างนั้นเถอะ คนในตำบลส่องดาวนี้พากันมาหมดทุกหมู่บ้านเห็นไหม คนผู้มีรถก็เอารถมาลากคนผู้มีช้างก็เอาซากมาลาก ลากไม้ลากขอนออกจากถนนเนี่ย ทีนี้ทำถนนอยู่ใช้เวลาประมาณสามเดือนก็ถือว่าปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงว่าอย่างนั้นเถอะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น การเก็บปวดทรมานของลูกของหลานก็ไม่มีใครเจ็บปวดเนี่ยนะ ก่อนที่จะลงมือทำหลวงปู่วันได้มาขอเจ้าของบริเวณภูผาเหล็กเนี่ย เรียกว่าเจ้าปู่ภูผาเหล็ก เจ้าปู่ภูผาเหล็กท่านเป็นหัวหน้าเทวดา หัวหน้าเทวดาลุกขเทวดาภูมิเทวดา ท่านเป็นคนร่างใหญ่สูงอ่า แล้วก็ผมยาว ขนคางยาว ขาวงอก ล่างสูงโปร่ง หลวงปู่มาขออนุญาตอาจจะพานำพาลูกหลานทำถนนขึ้นมาถ้ำพวง ที่ในครั้งแรกท่านก็ไม่ยอมนะ เจ้าปู่ภูผาเหล็กเนี่ย จะต้องมาขอตั้งสามคืนว่าอย่างนี้ ทีนี้จากนี้ก็ถือว่าคนขึ้นลงก็สะดวกสบายขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ ปู่ก็มีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นอานิสงส์ของลูกหลานที่แบกจอบแบกเสียม ขึ้นมาทำตั้งแต่ครั้งแรกก็ถือว่าวัดถ้ำพวงนี้ไม่ใช่วัดของผู้ใดใครผู้หนึ่ง แต่หากเป็นวัดของชาวอำเภอส่องดาวทั้งหมด เพราะร่วมไม้ร่วมมือกันตั้งแต่เริ่มทำถนนขึ้นมา จนถึงปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็ลูกหลานชาวอำเภอส่องดาว ก็ยังมีงานกิจกรรมประจำปีทุกปีทุกปี พอรถขึ้นมาได้หลวงปู่ก็ นำพาสร้างองค์หลวงพ่อมงคลมุจลินเป็นปฐมฤกษ์ ถาวรวัตถุคือองค์หลวงพ่อมุจลินวัตถุประสงค์หลวงปู่ใหญ่ท่านบอกว่าแต่ก่อนคนสมัยก่อนเนี่ย ชอบถือภูตถือผีกับผีส้วมผีแจผีพ่อผีแม่ผีปู่ผีตา หลวงปู่จะหันเหคนทั้งหลายเหล่านั้นให้กลับมากราบพระนับถือพุทธ เพราะลักษณะการถือภูตผีเนี่ยเป็นถือนอกสารณะ เป็นสิ่งไม่เป็นมงคลว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ย หลวงปู่ก็ชี้ช่องบอกทางแนะนำพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง หลวงปู่จึงได้นำพาสร้างหลวงพ่อมงคลมุจลินเนี่ย เป็นปฐมฤกษ์ว่าอย่างนั้นเถอะ เพื่อจะได้ดึงพวกชาวบ้านทั้งหลายเหล่านั้นหันกลับมากราบพระ ที่ในช่วงระยะที่สร้างหลวงพ่อมงคลมุจลินเสร็จแล้วเนี่ย หลวงปู่ก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ปีนะสามปีจากสิบสาม สิบสี่ก็เริ่มก่อสร้างหลวงพ่อพ่อมงคลมุจลินสร้างไปเรื่อยๆนะไม่มีงบประมาณนะ แล้วแต่คนเขามาทำบุญว่าอย่างนั้นเถอะทำบุญเท่าไหร่ก็สร้างไปเท่านั้นเนี่ย ประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด สร้างองค์หลวงพ่อมุจลินเสร็จ ก็มีลูกศิษย์หลวงปู่ชื่อว่านายช่างชัยพร ช่วยเหลือหลวงปู่ฟั่นที่กำลังพัฒนาถ้ำขาม นายช่างชัยพรมาช่วยหลวงปู่วันพัฒนาถ้ำพวง ก็เอาเครื่องจักรจะมีรถเตอร์รถเกตรถดัมมาเอาลูกลังใส่ถนนจนถึงถ้ำพวงรถก็ขึ้นลงสะดวกสบายขึ้น นอกเหนือไปกว่านั้นนายช่างชัยพรยังเอาลูกน้องมาทำโครงหลังคาวิหารนี่แหละให้เป็นที่กันแดดกันฝนหลวงพ่อมงคลมุจลินและเป็นสถานที่ไหว้พระสวดมนต์มนต์ทำกิจวัตรว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ย ทีนี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงปู่วันไปจำพรรษาที่เชียงรายบ้านใหม่ท่าขันทอง ปีนั้นเองพ่อหลวงรอเก้าเนี่ย มีหนังสือ มาถึงหลวงปู่ว่าจะมาสนทนาธรรมใกล้ออกพรรษาว่าอย่างนั้นเถอะ ช่วงนั้นกำลังอยู่ในพื้นที่สีชมพูนะ อำเภอส่องดาวเนี่ยนะคือ เป็นพื้นที่ที่มีความร้อนว่าอย่างนั้นเถอะเกี่ยวกับคนป่าคนบ้านน่ะนะจะมีอำเภอนาแกอำเภอส่องดาว สองอำเภอเป็นอำเภอที่รุนแรงว่าอย่างนั้นเถอะถ้าว่าได้ยินเสียงปืนนี่คนจะตายนะได้ยินเสียงปืนกลางวันกลางคืนก็แล้วแต่เนี่ย สีชมพูเขาจะต้องเอาทหารมาอยู่ ดูแลความปลอดภัย สิบแปดนาฬิกาห้ามคนออกเข้าบ้านนอกบ้าน เสร็จแล้วปีสิบแปดนั้นน่ะพ่อหลวงบอกว่า ใครไม่ให้เราไปเราก็จะไป ที่จริงพ่อหลวงจะอย่ามาก่อนหน้านั้นสองปีแล้วนะ อย่ามาคุยธรรมะกับหลวงปู่วันนะเพราะปกติแล้วนี่ พ่อหลวงรอเก้านี่จะศรัทธาหลวงปู่วันมากไว้อย่างนั้นเถอะ ในที่สุดถึงเวลาหลวงปู่วันก็มาจากเชียงรายมาต้อนรับพ่อหลวงอยู่วิหารซึ่ง นั่งร้านยังละเกียรละกาดอยู่เลยเด้ พอสนทนาธรรมเสร็จเรียบร้อย พ่อหลวงก็เห็นศาลาศาลาสมัยนั้นเป็นศาลาฟาก ปูฟากแอมฝามุงหญ้า ศาลาปัจจุบันนี้นะ พ่อหลวงก็เห็น ก็ได้ถวายปัจจัยหลวงปู่ใหญ่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทให้ทำศาลาเพราะนั้นศาลาหลังนี้จึงได้ชื่อว่าศาลาพปล ศาลาพระราชทาน อืมนี่ ทีนี้เสร็จแล้วแม่หลวงแม่สมเด็จพระนางเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ ก็มองเห็นองค์หลวงพ่อมุจลินที่ยังไม่ได้ปิดทอง ก็ได้ถามหลวงปู่ว่า ปิดทองหมดทองเท่าไหร่ก็พอดีจังหวะหลวงปู่ได้ให้ช่างเข้ามาคำนวณ ปู่ก็ตอบว่าหมดทองประมาณห้าหมื่นแผ่น ทองสมัยนั้นแผ่นละหนึ่งบาทนะ อืม สมเด็จ ก็ได้ถวายปัจจัยห้าหมื่นบาทเพื่อจะได้เอาทองมาปิดองค์พระมงคลมุจลินอันนี้เป็นการปิดปฐมฤกษ์ แล้วจากนั้นหลวงปู่ก็นำพาคณะสงฆ์บ้านเมืองสังคมถึงวันสำคัญเกี่ยวกับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเดือนเมษา งานเทศกาลประจำปีคืองานไหว้หลวงพ่อมงคลมุจลิน จะนำพาลูกหลานผู้มีศรัทธาก็ มาบวชชีพราหมณ์รักษาศีลอุโบสถ สองคืนสามวันเนี่ยจะต้องมีครูบาอาจารย์มาแสดงธรรม ให้ฟังไว้อย่างนั้นเถอะเนี่ย คือว่าเอาธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้านี่เป็นสิ่งที่เฉลิมฉลองกัน ไม่ได้เอาเครื่องดนตรีอะไรต่างๆมาฉลองว่าอย่างนั้นเถอะเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี้มาฉลองหัวจิตหัวใจของลูกหลานทั้งหลาย ได้ฟังแล้วก็ดีใจชื่นใจนี่นะ ก็สองคืนสามวันว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยเป็นประจำทุกปีทุกปีสมกับว่าหลวงปู่มีเจตนาว่าอยากจะพัฒนาถ้ำพวงแห่งนี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของบรรดาลูกหลานทั้งหลายทั้งใกล้และไกล ผู้ใดมีศรัทธาก็ถ่ายไปจากผ้าดำไปเป็นผ้าขาวรักษาศีลอุโบสถ ส่วนผู้เป็นผ้าดำก็ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูดูแล ผู้คนมาเยอะนะแต่ละปีเนี่ย มาเยอะว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยอันนี้เป็นก็เลยรักษาประวัติอันนี้ มรดกอันนี้เอาไว้จากหลวงปู่ ทีนี้ต่อมานี่ก็ หลวงปู่ก็ได้มรณภาพลงอย่างกระทันหัน ช่วงนั้นนะ ปู่มีความรู้สึกว่าอยากจะส่งเสริมช่วยเหลือชาวบ้าน ให้เขามีอยู่มีกิน การที่ช่วยเหลือชาวบ้านนี่จะต้องทำโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรรมเกษตรกรเนี่ย ก็ต้องให้การสนับสนุนเกี่ยวกับอ่างน้ำต่างๆนี่ไหม ช่วงนั้นเพิ่งลงมือทำอ่างน้ำสองอ่าง มีอ่างคำจวงและอ่างคำหลวงเครื่องจักรพึงเข้าไป ก็เลยได้หยุดชะงักเอาไว้ก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ ทีนี้จากนั้นก็ได้เก็บหลวงปู่เอาไว้หนึ่งปีก็มีพระราชทานศพหลวงปู่ไว้อย่างนั้นเถอะโดยก็มีงานนี้เองที่พระเจ้าอยู่หัวเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาทั้งหมด พ่อหลวงแม่หลวงแล้วก็สมเด็จทั้งสองพระเทพ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอแล้วก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช มาครบทั้งห้าเลยนะ งานศพหลวงปู่เนี่ย ทีนี้พองานศพเสร็จแล้วก็ประชุมหารือกันว่า พิพิธภัณฑ์เราจะทำที่ไหนตามปกติเขาจะทำที่พระราชทานเพลิงข้างล่างนะ ก็เอาตามแนวความคิดหลวงปู่ที่วางแผนเอาไว้ว่าอยากจะพัฒนาถ้ำพวงให้มีความเด่นเป็นจุดเด่นเป็นสง่าของถ้ำพวงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงศาสนา ในที่สุดก็ตกลงทำ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ใหญ่ที่ถ้ำพวงที่ปัจจุบันนี้แหละว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ตรงที่สร้างพิพิธภัณฑ์ก็เป็นตรงที่ เขาจะปรับพื้นที่ให้ฮอพ่อหลวงลง ตอนพ่อหลวงมาสนทนาธรรมกับหลวงปู่วันสองพันห้าร้อยสิบแปด มีฮอมาห้าลำนะ จากนั้นก็ได้กลายเป็นสถานที่สร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ ก็ต้องใช้เวลาหารูปแบบ ก็ส่งแบบนี้เข้าไปเสนอพ่อหลวงว่าอย่างนั้นเถอะ ท่านก็เห็นด้วยเหมือนกัน มีปัจจัยพ่อหลวงแม่หลวงเข้ามาด้วยเด้เป็นปฐมฤกษ์ในการสร้างพิพิธภัณฑ์ จากนั้นก็ศรัทธาทั้งหลายทั้งปวง ที่สำคัญก็คือบริษัทกระทิงแดง พ่อเสลียวอยู่วิทยา ใช้เวลาการก่อสร้างประมาณ สองปีสามปีว่าอย่างนั้นเถอะ ก็เสร็จเรียบร้อยนี่ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างสมัยนั้น ประมาณสิบสองล้านบาทว่าอย่างนั้นเถอะ เสร็จแล้วก็ได้อัญเชิญพ่อหลวงแม่หลวงมาทำพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์ ที่หลังจากหลวงปู่ใหญ่ได้มรณภาพลง พอเหตุการณ์เข้าสู่สภาพปกติ ก็ได้ทำโครงการที่หลวงปู่ได้ปรารภเอาไว้ โครงการคำหลวงโครงการห้วยหาดโครงการห้วยมะไฟ ตอนบนตอนล่างโครงการคำมะโคตร พอโครงการนี้ถึงมือพ่อหลวงรอเก้า พ่อหลวงรอเก้าก็ได้เรียกคุณเฉลียวอยู่วิทยาและคุณทวีโกวัฒนะ เข้าไปพูดคุย ว่านี่โครงการท่านอาจารย์วันที่ท่านจะช่วยชาวบ้าน ท่านจะทำอ่างน้ำต่างๆให้พวกเราพิจารณา ที่สุดสองท่านก็ได้รับหลักการ ด้วยความดีใจชื่นใจปกติ คุณเฉลียวอยู่วิทยาก็มีศรัทธาในหลวงปู่วันอยู่แล้วเป็นเดิมพันพอออกมาแล้วสองท่านก็ได้ปรึกษาหารือกัน ส่วนใดที่เห็นว่าเป็นการใช้เกี่ยวกับเงิน พ่อเฉลียวอยู่วิทยาเป็นผู้รับผิดชอบ เช่นว่าพื้นที่ที่เป็น เป็นที่ไร่ที่นาเขาจะต้องมีการ ชดเชยค่าที่ดินและค่าอุปกรณ์ต่างๆคุณทวีโกวัฒนะส่วนใดที่เป็นเกี่ยวกับคันดิน ทวีโกวัฒนะก็รับผิดชอบไป ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าหกอ่างใช้เวลาประมาณหกเจ็ดเดือนทำอ่างน้ำเสร็จเรียบร้อยส่งประปาไปหาหมู่บ้านเป็นการส่งเสริมชาวบ้าน ให้ได้ทำเกษตรกรรมปลูกผักสวนครัวอะไรต่างๆนี่เห็นไหม แม้ปัจจุบันนี้ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ใหญ่ท่านก็เคยให้ทุนการศึกษา ที่ช่วงหลังมานี้ปู่ก็ได้ให้ทุนการศึกษาลูกหลาน การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ เป็นพื้นฐานของชีวิตเป็นให้กำลังใจลูกหลาน ถึงแม้ว่าปัจจัยส่วนนี้มันจะเป็นของเล็กน้อย แต่เขาก็ได้จากผลงานของเขา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โรงเรียน ในเขตพื้นที่ส่องดาวทั้งหมด แล้วก็ไปถึงเขตสว่าง สว่างก็จะมีสว่างแดนดิน แล้วก็โรงเรียนบ้านหนองดินดำ โรงเรียน สามสี่ โรงเรียน จนไปถึงโน้น อำเภอม่วงสามสิบ รวมแล้วประมาณ ยี่สิบห้า โรงเรียนว่าอย่างนั้นเถอะ เนี่ย ก็มีเด็กมารับทุนก็ประมาณ ห้าหกร้อย คน นี่ อันนี้แหละพูดถึงส่งเสริมการศึกษา ได้ทำเป็นตุเป็นตะมามากแล้ว ก่อนหน้านั้นปู่ก็ได้ทำรางวัลความดีนี่หมายความว่าเด็กคนไหนอยู่บ้านก็มีความดีช่วยเหลือพ่อแม่ อยู่โรงเรียนก็เป็นคนดีช่วยโรงเรียน เรียกว่าทุนความดีอ่า อันนี้เคยให้มาก่อนแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้วว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยทุนความดี ทีนี้มันก็มีผลข้างเคียง อย่างเช่นเด็กคนอื่นที่ไม่ได้เห็นคนอื่นเขาได้มันก็ขยันขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะอ้าวปีนี้เราไม่ได้ปีหน้าเราจะเอานะอะไรทำนองนี้นะ นอกจากนั้นก่อนหน้านี้ปู่ก็ได้สร้างอาคารเรียนหลังใหญ่โรงเรียนอุดมสังวรวิทยาเนี่ย อันนี้ตั้งอยู่เขตพื้นที่เทศบาลอำเภอส่องดาว อุปกรณ์ในการศึกษาครบสมบูรณ์บริบูรณ์อาคารหลังนี้ใช้งบประมาณสิบแปดล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นผลงานของมูลนิธิหลวงปู่วันว่าอย่างนั้นเถอะ นอกจากนั้นก็ได้ช่วยสร้างโรงพยาบาล แต่ก่อนโรงพยาบาลส่องดาวเป็นโรงพยาบาลชุมชน มีเพียงแค่สิบเตียง ทีนี้พอมูลนิธิมาช่วยสร้างโรงพยาบาลสามสิบเตียง ก็ได้ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของประชาชน แล้วก็อื่นๆก็หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เป็นผลงานมูลนิธิหลวงปู่วันว่าอย่างนั้นเถอะ อันนี้เรียกว่าเป็นเป็นบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้ช่วยเหลือชาวบ้านแม้กระทั่งท่านมรณภาพไปแล้ว บุญบารมีของหลวงปู่ก็ยังได้อนุเคราะห์สงเคราะห์บรรดาลูกหลาน ชาวบ้านอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะนี่เห็นไหมอืม ทีนี้จากนี้ก็มาพูดเรื่องของหลวงปู่นะ หลวงปู่วันก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ อืมอืม